สบายดีมาเจอกับขนอยเซนเคยเนาะมันนี่เบาเอ็มสิไปไปอยู่ห้องหมอเนาะไปห้องหมอตรวจสุขภาพเนาะะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าหงหงมอเมืองพาอดมมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเาไปเบิ่งกันเลยสบายดีตอนนี้เรามาถึงอยู่ที่หงหงมอล้วเดี๋ยเดี๋ยวเราสิเขาไปเบิงหัว่าห้อหมอเมืองของพาอุดมแกว้นแกวนี่มันจะเป็นแบบไหนเนาะ เป็นแบบไหนเขาไปเบิ่งกันเลยเนาะไปเลยสบายดีตอนนี้เขากำลังย่างเข้าแคมประตูเนาะนี่ก็จะเป็นประตูเนาะนี่เป็นตูห้องมอเนาะเนี่ย็จะเป็นห้องมอเป็นประมาณนี้นั่นตัวนั่นเป็นล้านที่ขายเครื่องที่บนเขาจอดลถมเนาะเขาบ่มีบ่มีเงินสดเลยราเอาไว้ข้างนอกเอาไว้ข้างนอกเพื่อให้มันตาดแต่ตมเนี่จะเป็นคนนั่งรอเนาะตรวจคนเจ็บเออเป็นคนนั่งตรวจคนเจ็บนะ เนี่ยเป็นองหมอบรรยากาศาก็เป็นประมาณนี้โอ้คนก็ไล่อยู่เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละ จะเป็นห้องโภชใจขายาขายาเนาะห้องใจายาเขามีขนมไข่ด้วยประมาณนี้แหละสบายดีเขาเจ็บใจเนาะเขาเขาไปรีวิวในห้องหมอเนาะหมอเขาด่าเขาว่าบอกให้ถ่ายเนาะเขาคงงงอยู่ เขาก็เลยนั่งอกใจนะตอนนี้เขาสิกับแล้วเขาหยางกับแล้วเราก็ยังจะไปไปในเมืองนะไปในเมืองประมาณหนึ่งชั่วโมงเขาสิไปไปในธนาคารเนาะเดี๋ยวเราจะาถ่ายให้เบิง่งไปธนาคารไปทอนเงินนะเนาะเดี๋ยวเจอกันใ,ในในเมืองกันเลยสบายดีตอนนี้เขามาถึงอยู่ที่หน้าธนาคารแลนะ้วเนาะ นมาธานาคารเ <จด S 2> ออ,อ,อเดี๋ยวเขาจะไปเลยไปกดบัตรเนี่ยเขาจะเป็นบัตรนะบัตรดูซีเอ็มนอะนตอนนี้เขาจะย่างถนน,นผ่านเนาะรถพอดีรถเยอะนะเนาะเขาแบงเขาต้องหยุดเขาต้องไปไวนะ้เนาะเนี่ยก็จะเป็นที่บอลโลกดเนาะ เราเอาบัตรเรา,เาบัตนี้เราเลยเราต้องเราต้องใส่บัตรก่อนนะใส่บัตรปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เนาะเขาเียนหนังสือเราก็กดคำวันลาวแล้เวเราก็เราก็ป้อนรหัสเราเข้าเนาะ ปอรรหัสที่เรียบร้อยเนาะเขาว่าทอนเงินหรือสำละใบบินกวดเงินอนเงินเราจะทอนเงินเนาะทอนเงินเราก็กด <c oughs> เขาจะให้เราเลือกเาอาขึ้นนะนี่เขาจะให้เลือกว่า <c oughs> เราจะเอาประมาณแสนเนาะเราจะเลือกเอาห้าแสน <c oughs> เราก็กดคำว่าต้องการ เราก็รอบัตรแล้วเนาะบัตรเราจะออกก่อนเนาะเราก็เอาบัตรเลยเดี๋ยวเงินจะออกข้างล่างเนี่ยเป็นเงินเนะนี่ยเป็นเงินประมาณห้าแสนเขาคนมงนเป็นที่เรียบร้อยนะเนาะเขาจะนับเนาะ แสนเนาะเดี๋ยวนี้เขาคิดก่อนว่าเขาจะไปยังเดี๋ยวเขาไปเขาจะไปหานโทรศัพท์เนาะเขาไปหานโทรศัพท์เพื่อถามให้เขาเขาเห็ุโทรศัพท์เบิรงว่าประมาณจักแสนเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิรงที่หานโทรศัพท์กันเลยสบายดีตอนนี้เขามาถึงที่หานสมแปลงโทรศัพท์แล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปถามเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่น้องจะแปลงเนี่ยเป็น เขาเขาเล่นยังเป็นมันทุกอย่างเราแกลัดถัว่าโทรศัพท์แตกหน้าจอรหรืวสับมันยังเออสบายเลยไอ้อเขายัางมีเวียกอยู่ครับเพื่อามาร้องให้ไอ้เบงสับ แบบแบบสับโทรศัพท์น้องนี่แบบเอาเอามาจากดูไ่เราเมันเป็นซซุมเนืะอเข้ามาใส่ในเราแบบใส่สิมกูบกขึ้นอย่างไรต้อองงงเคอใส่ไหมฮรับเร่องส่รับเร่อยใช้ได้ะขายไท่ไข่เรได้แล้วตงนีไอ้เดสุนนดเลยแบบได้เจ๊แล้วทาพดิเพ ตอนนี้เขายัางไล่ราคาอยู่แปดร้อยบาทแปดร้อยบาทแปดร้อยบาทเงินเงินลาวเขาที่เซ็นนะ เงินไทยจะเป็นประมาณ800บาทเนาะเงินลาวจะเป็นสี่แสนประมาณนี้แหละแต่เฮ็ดเฮ็ดเดียวนี่ก็ได้ใช้เวลาสักนหนึ่งมือหรือว่าสองมือนี่ใช่ไหมอโอเคโอเค,อเ,คเขาว่าใส่เวลาประมาณหนึ่งมือสองสามวันนี่แหละเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะจบเพียงสำนึกก่อนเด้อเดี๋ยวชวยกดไลค์กดติดตามน้องเลยเด้อขอบใจเด้อใครที่รับชมคลิปนี้